สวัสดีครับสำหรับ CALCULUS ใน EP นี้นะครับก็จะพูดถึงความต่อเนื่องบนช่วงนะครับ ใน EP ที่แล้วนะครับเราพิจารณาความต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ c ใดๆนะครับ ใน EP นี้ก็จะมาพูดถึงความต่อเนื่องบนช่วง นะครับ ต่อไปจะพิจารณาความต่อเนื่องของฟังก์ชันบนช่วงดังนี้นะครับข้อที่ 1 ฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงเปิด ab นะครับช่วงเปิด ab ก็ต่อเมื่อ f ต่อเนื่องที่ทุกๆจุดในช่วงเปิด ab นี้นะครับสมมุติว่าถ้ามันเป็นเส้นกราฟมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สมมุติอันนี้คือแกน x แกน y นะครับเส้นกราฟนะครับ นี่คือ x เท่ากับ a นะครับกับ x เท่ากับ b นะครับเส้นกราฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือต่อเนื่อง เริ่มต้นจากจุด A โดยที่ไม่นับ A ด้วยนะครับเพราะเป็นช่วงเปิดนะครับก็ไปจนถึงจุด B นะครับก็เปิด B ไว้เช่นเดียวกันนะครับเส้นก็จะต่อเนื่องไม่ขาดนั่นเองเขาเรียกว่าความต่อเนื่องบนช่วงนะครับ ข้อที่2นะครับ ฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด a b นะครับก็ต่อเมื่อ ข้อที่1นะครับ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ทุกๆจุดในช่วงเปิด ab นั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นแบบนี้เลย กราฟไม่ขาดเลยนั่นเองนะครับข้อที่2นะครับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวาเท่ากับ fa การหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวาก็คือเป็น ตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ นะครับ เท่ากับ fa เพราะฉะนั้น ค่าของฟังก์ชัน f เมื่อแทน a ลงไปแทนที่ x นะครับก็จะได้อยู่ตรงนี้พอดีนะครับ นี่นะครับก็จะกลายเป็นจุดทึบตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิด fa มันไม่เท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวาหมายความว่ายังไงนะครับ สมมุตินี่ fa มาอยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้ถือว่าไม่เท่ากันนะครับก็จะถือว่ามัน ไม่ได้ต่อเนื่องจนถึงช่วงปิดนั่นเองนะครับ ในที่นี้ ลิมิตทางขวาของ a นะครับ ก็จะเท่ากับ fa นั่นเองนะครับและลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ b ทางซ้ายนะครับเข้าใกล้ b ทางซ้ายนะครับก็จะเท่ากับ fb นั่นก็คือ fb ก็จะหาค่าได้ก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับนี่คือการต่อเนื่องบนช่วงปิด ab นะครับ ข้อที่3นะครับฟังก์ชัน f นะครับเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วง เปิด a ปิด b นะครับเปิด a ปิด b เพราะฉะนั้นในเมื่อเปิด a นะครับมันก็จะต้องต่อเนื่องนะครับในข้อที่ 1 บอกว่าฟังก์ชัน f เนี่ยต้องเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ทุกๆจุดในช่วงเปิด ab นะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ b ทางซ้ายนะครับเข้าใกล้ b ทางซ้ายคืออยู่ตรงนี้นะครับเข้าใกล้ b ทางซ้ายมีค่าเท่ากับ fb ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับนี่คือความหมายของ การต่อเนื่องของฟังก์ชัน f บนช่วงเปิด a ปิด b นะครับก็จะมีเงื่อนไขอยู่2ข้อนะครับ และอันต่อไปนะครับ ฟังก์ชัน f เนี่ย จะต่อเนื่องบนช่วง ปิด a เปิด b ปิด a เปิด b นะครับ ทีนี้ ก็มาดูเงื่อนไขนะครับอันแรกก็เหมือนกันครับก็คือ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ทุกๆจุดในช่วงเปิด ab นะครับที่ทุกๆจุดในช่วงเปิด ab ตรงนี้นะครับและข้อที่2ครับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวา มีค่าเท่ากับ fa ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับนี่เท่ากันนะครับ นี่คือความหมายของ ความต่อเนื่องบนช่วงนะครับทีนี้เราไปดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ 20 นะครับจงหาค่า k ที่ทำให้ฟังก์ชันที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงเปิดลบ infinity เปิด infinity นะครับ กำหนด f(x) นะครับเท่ากับ 7x ลบด้วย2เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ1นะครับและจะเท่ากับ kx กำลัง2นะครับเมื่อ x มากกว่า1นะครับ เนื่องจาก f(x) นะครับจะเท่ากับ 7x ลบด้วย2เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ1นะครับตัว 7x ลบด้วย2เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันพหุนามนะครับ จากทฤษฎีบทนะครับเราสามารถสรุปได้ว่าถ้าฟังก์ชันไหนที่มันเป็นฟังก์ชันพหุนามเนี่ยมันต่อเนื่องทุกจุดนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับสามารถสรุปได้ว่า f เนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ1นั่นเองนะครับตามโดเมนที่กำหนดนะครับก็คือช่วงเปิดลบ infinity ปิด1นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือ เงื่อนไขของ ฟังก์ชันนะครับเมื่อโดเมน ก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ1นะครับ ทีนี้เงื่อนไขที่2นะครับ เรามาดูนะครับ kx กำลัง2ก็เป็นฟังก์ชันพหุนามเช่นเดียวกันนะครับ และ f(x) เท่ากับ kx กำลังสองนะครับเมื่อ x มากกว่า1นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันพหุนามเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะสรุปได้เหมือนกันว่านะครับ f ก็จะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงที่เป็นโดเมนก็คือ x มากกว่า1นะครับคำว่า x มากกว่า1ก็คือเปิด1แล้วก็เปิด infinity นะครับตอนนี้ เราได้แล้วว่าช่วงเปิดลบ infinity ปิด1มันต่อเนื่องทุกจุดนะครับแล้วก็เปิด1เปิด infinity เนี่ยก็ต่อเนื่องทุกจุดนะครับ จากนั้นมันจะต่อเนื่องบนช่วงเปิดลบ infinity เปิด infinity ก็ต่อเมื่อ จุดแบ่งนะครับก็คือจุดแบ่งของฟังก์ชันก็คือ x เท่ากับ1เนี่ยนะครับลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากันแล้วก็ ค่าของ f1 ก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับดังนั้น เราก็จะมาหาค่า k จากเงื่อนไขนี้นะครับ F จะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ1นะครับเมื่อ ประกอบไปด้วย3เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่1ก็คือ f1 เนี่ย หาค่าได้นะครับ f1 ก็คือเท่ากับอาจจะใช้ตัวด้านบนนั่นเองนะครับก็คือ7คูณ1ลบด้วย2นะครับมีค่าเท่ากับ5นะครับซึ่ง f1 กับลิมิตซ้ายจะเป็นตัวเดียวกันนะครับก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ1นะครับ ข้อที่2นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็มาหาลิมิต ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้1ทางซ้ายนะครับก็จะต้อง เท่ากับลิมิตของ f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้1ทางขวานะครับ นี่ เงื่อนไขนะครับซึ่งก็คือนะครับ เข้าใกล้1ทางซ้ายนะครับก็คือ7คูณ1นะครับลบด้วย2นะครับ เข้าใกล้1ทางขวาก็คือ k นะครับ คูณกับ1ยกกำลัง2นะครับก็คือ kx กำลัง2นั่นเองนะครับดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่า5เท่ากับ k หรือ k เท่ากับ5นั่นเองนะครับดังนั้น ค่า k ที่ทำให้ฟังก์ชันนี้นะครับต่อเนื่องบนช่วงเปิดลบ infinity เปิด infinity ก็คือ k เท่ากับ5นั่นเองนะครับ ก็ลองไปฝึกทำข้อสอบ ฝึกทำแบบฝึกทักษะที่ 9 นะครับ อันนี้นะครับมีอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ